ออกได้ปะวะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Back 4 Blood นะคะ ตอนนี้พี่เดียเป็นมัมนะคะ พี่เดียโฮเป็นหนุ่มซามูไร
โอ้
เตะไงเหอะ
ไม่เป็นไร
โอเคค่ะทุกคน แพนด้าเอเลี่ยนเหรอพี่
แพนด้า
อ่านว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันคนไทยปะเนี่ย เฮ้ยมันสัญลักษณ์นั้นมันคืออะไรอ่ะ
ไหนพี่
จากคอม PC ป่ะเอ้ยไม่ใช่จาก อันอื่นป่ะ
ใช่เหรอพี่ พี่เตะไงเหอะ พี่เลือก skill เร็ว พี่เดียว ได้ creeper อะ
นี่คืออะไรอ่ะ
เลือกมาหนึ่งอันเอาเนี้ยแหละ
แล้วยังไม่ได้เรียก skin ปืนอ่ะอ๋อเลือกแล้วนี่หว่า
พี่หนูมาแล้วค่ะด่านแรกเลยค่ะพี่
reload ไว
ตอนนี้เหลือพี่เดียโฮกับพี่
คิว
โหเฉียวจังนะอันไหนอะ
เดียนะคะ
stamina
พี่ลองคุยในเกมไหม
stamina
พี่ลองคุยในเกมไหมเผื่อคนไทย
คุยยังไงในเกม
ดีนะ แล้วก็แค่ปรับปาร์ตี้อะพี่ ปรับปาร์ตี้เป็นแบบว่าพูดคุยในเกม
เหรอ
แล้วเขาก็ด่ามา พูดคุยเลย
โอ้ยอย่าทาเลยถ้าทาจะเป็นอย่างนี้
เข้ามาเป็นเดียเดี๋ยวให้พี่เดียคุย พี่นี่ไง ซื้ออาวุธอะไรไหมคะ พี่
What the fuck ไอ้
พี่หนูเป็นปืนลูกซองอะหนูยังไม่ซื้ออะไรนะ พี่เงินเหลือ250
มา
เก็บปืนเราไม่ต้องซื้อหรอก บอก what the fuck
พี่เงินเหลือ100อะ พี่หนูไม่เอานะหนูเอากระบองนี่แหละ เฮ้ย อุ้ย ใครเอาปืนกลไปน่ะ อีมัมนี่เอาปืนกูไปเหรอ <laughs> อีมัมเนี่ย
เออ เอ้ยเขาเดี๋ยวซื้ออะไรไปวะกู
พี่ตังหนูเหลือ 100ต้องไปเก็บในเกม
ไม่รู้ซื้ออะไรเลย ซื้อกระสุนช่วยชีวิตตัวเองเลยวะเนี่ย
พี่เล่นดีๆนะฮะหนูอัดคลิปวิดีโอนะเนี่ย
เหรอ
โอ้
Welcome to Thailand
พี่ดีโฮกระสุนมีหมดนะคะพี่
อันนี้อะไรอ่ะ ยา
อันนั้นไปแล้วนะแพนด้าแต่มันยังไม่เปิดประตูนะคะเพราะเกมนี้ต้องเป็นทีมนะฮะพี่ไปเร็ว
บอกนี่ไว้
กดวิ่งกดอนาล็อกลงไปนะฮะ
มันไปทางไหนล่ะ ตาลายไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห
หนูอยู่เป็นเพื่อนมาเมงพี่ดีโฮ
ว้าวไปนู่นเหรอ
พี่ประตูขวาประตูซ้ายเช็คค่ะ กด L1 จิ้มนะพี่กด
เช็คอยู่ข้างหลังเนี่ย
L1 ค่ะ
เช็คยังไงว่ามันอยู่ข้างหลังฮะ
พี่ ปืนกลแบบเก็บเสียงค่ะมีใครเอาไหมคะ มันคือ M249 ค่ะพี่
ไหนอะไหน
พี่ดีโฮเก็บแล้ว พี่อย่าลืมเก็บอุ้ย
อุ้ยตกใจ
พี่น่าเกลียดดุดรับ damage แทนพี่เดีย น่าเกลียด เลือดเสียไป2อันเลยน่าเกลียดนะ พี่
ตกใจ
นี่นะ พี่ข้างหลังเอาไม่ใช่ของแพนด้านะพี่
เฮ้ย ผมใช้ M4 อยู่
ของ มีพี่ ไปคนเดียวเดี๋ยวก็ตายหรอก
เฮ้ยโอ้ยไอ้น็อตข้างหลังโดนกูปล่อยให้โดนก่อนทีหนึ่ง
โอ๊ย น่าเกลียด
สบายใจไป
อีมัมนี่หลายรอบแล้วเอ้ยพี่ลูกซองเก็บเสียงเอาไหมคะ
นี่อะไร
Shoddy here.
เฮ้ยพี่กล่องพยาบาล
That 100 0.
ด้านขวาพี่ดีโฮ
นี่ไง
พี่ลูกโม่ค่ะพี่เอาไหมคะแต่กระบองจะหายนะถ้าเกิดว่า
นี่ไง defense ไงขึ้น เฮ้ยเปิดกล่องเปิดกล่อง
เฮ้ยพี่ตัวใหญ่ ยิงจุดอ่อนมันค่ะ เอ
เฮ้ยปืน
อ
M16 M16
โอ้ยพี่หนูเสียเลือดเลย
ยิงกันไปเลยนะเดี๋ยว
พี่เดียทำอะไร
เซตของรอโอ้ย นี่ไงปืนนี่ไงโคตรเฟี้ยวอ่ะ
พี่ได้ปืนเฟียสแต่พี่บอกให้พวกหนูยิงกันไปก่อนเลย
เออ
น่าเกลียด
เจ๋งเป้งอ่ะ
พี่ข้างนอกมีผี
เฮ้ย
เนี่ยผีเขา
นี่ไงตัวเบลอเลย
ไม่มี
นี่ไงกระเด็นมาแล้วเนี่ย เพิ่งมีบ้าง
เห็นอยู่แต่มันระเบิดไปแล้วค่ะพี่กล่องอาวุธมีใครใช้ไหมคะเนี่ย
พี่ยิงมันไง
See anyone's name on it.
เฮ้ยปืนพี่แรง
พี่
นี่
กล่องอะไรข้างหลังใครใช้อะไรดูสิคะ พี่ลูกซองแบบมีเล็งเป้าด้วยอะ ลูกซองมันต้องยิงระยะใกล้ระยะใกล้ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยโอ้ยพี่ได้สโคปว่ะเจ๋งว่ะ
พี่
Meds here.
กล่องอาวุธนะคะ
อุ้ย
เฮ้ยแพนด้าเก็บแล้วหนูได้ด้วยเว้ยพี่เงินอะ
See that?
พี่กระสุนปืนอย่าลืมเก็บนะคะ ลูกซองมาเลยค่ะพี่กระสุนอะ พี่เราจะไปยังคะหนูจะได้โยกประตูค่ะพี่
โอ้ ไม่ได้ใช้เมาส์ก็ปืน
พี่
You see that?
นี่ไง อ๋อกดขวาค่ะพี่แล้วกดโอ้ยพี่ ผีแขนใหญ่ มัมเป็นไรไหมคะดีนะ
โอ้ปืนพี่มันมีแค่10 นัดไงยิงทีละ10
พี่ตัวไอ้นี่ พี่ต่อยผีกดอนาล็อกขวานะคะกดลงไปครับพี่
เอ๊ะอะไรอยู่ที่ตูดวะ
<laughs> อุ้ยมัมเสียเลือดเยอะมากนะคะตอนนี้ พี่ไปเถอะเดี๋ยวผีมาเรื่อยๆนะคะโอ๊ยอะไรอ่ะ พี่ดูเพิ่มเลือดก่อนนะคะ
ปืนอย่างแรงพูดเลย
พี่ที่ไปเหอะเหมือนได้ยินเสียงผีนะฮะ เฮ้ยพี่ตัวใหญ่ พี่ต้องยิงให้โดนแขนมันอะ
โดนกูอีกแล้ว
โดนไปเลยมัมเป็นโล่ชั้นดีพี่
โดนอยู่คนเดียวเลยโดนข้างหลังยังโดน
พี่เปิดประตูได้ไหมคะ คนที่มีไอ item
เอ๊ะไม่ได้ซื้อ item เลือดเลยนี่หว่า
หนูซื้อมา
กดใช้ item อะไรนะนี่ไงขวา
ก ดขวาพี่นั่งงานลูกศรซ้ายลูกศรขวา
เออเนี่ยแหละกดแล้วกดแล้ว
พี่ไปยังคะ
นี่มันยาอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เลือดนี่
คล้ายๆเหมือนเข็มฉีดยาใน Left 4 Dead ครับพี่
ยาบ้า
ใช่
โอ้ปืนนี้ยิงอย่างยากอะ
พี่หนูจะเอาถังดับเพลิงไปพี่เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรท่อแก๊ส
ฝากดูก่อนนะ
อีแน่
ปรับ เมาส์ก่อน
นี่แน่ พี่กระสุนลูกซองมีใครเก็บไหมฮะ
Mine now.
ยิงอย่างยากเอาอยู่ไหนกันแล้วนะ
อยู่ข้างบนไง พี่เดียไปเร็ว พี่ยังเป็นมัมอยู่ <laughs> พี่เป็นเร็วนะคะจะจบด่านแรกแล้ว โอ้ยพี่ช่วยด้วยทำให้หนูตกอ่ะ
โอ้โหน็อต นี่ไงข้างหลังน็อตโอ้โห
เฮ้ยพี่ไม่เกี่ยวเมื่อกี้ลอยได้อ่ะ
โดนแล้ว
นี่เนี่ย อะไรอ่ะ โอ้ พี่ ต้องเอาถัง
ของเขาดีจริงกว่าปืนเนี้ย
นี่นะ ดีแน่
ปืนนี้เขาดีจริงว่ะ
พี่จะต้องเอาถังแก๊สไปด้วยพี่ยังไงข้างหน้าผี
ไอ้ตัวนั้น
พี่ยิงแขนมาเร็ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พี่เดียพี่เอาไม้ไปปอดไปฟาดมันเร็วพี่มี
เป้ามันเป้า
พี่ได้ถ้วยรางวัลเนมีสิทธิ์ครับพี่
คิดสภาพเป้ามันไม่ล็อกออโต้อะ
What's that? Jesus, where did they all come from?
โอ้โหพูดเลยแล้วใช้ปืนด้วยเนี่ย marksman อะ
พี่มีใครใช้ปืนกระสุนปืนกลไหมคะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
Did you see that?
เฮ้ยพี่นก
อ๋อ
เฮ้ยพี่นก
เดี๋ยว ชุด
พี่จะต้องกระโดดข้ามค่ะพี่
เดี๋ยวเอาชุดไปให้ลูกก่อน
ตรงเนี้ย โอเคค่ะพี่ดีโฮปกป้องพี่เดีย
เนี่ยแพมเพิร์สยังไม่ได้แกะไอ้สัตว์เอ้ยแป๊บนึงมา
ตอนนี้พี่เดียบอกว่า เดี๋ยวแกะแพมเพิร์สให้ลูกกันนะฮะ พี่ดีโฮทำอะไรพี่ยิงหนูทำไมเนี่ย พี่เดียอย่าเพิ่งไปปกป้องพี่เดียก่อนนะน่ะเขาโดนตีอยู่หน่อยพี่
Watch your fire.
โอ้ยมัมตายน่ะยืนขาทางอยู่นะพี่
Oh, sorry. That probably smarts, right?
พี่เดียมายัง พี่เดียทำอะไรนะมัมขาอ่อนแล้วพี่
Over there.
Can't have you bleeding to death now, can we?
ไม่ได้หรอกพี่แล้วพี่เดียล่ะ พี่ดี โฮ
See that? Exploder incoming!
ผีตรงนั้นน่ะ ที่ ยิงไม่โดนเลย ปืนลูกซองมันไม่มาโอ้ยพี่ตัวใหญ่พี่เดียไปไหนอะพี่ดีโฮข้างหลัง พี่มันยืนอยู่เฉยไม่ได้ถ้าเกิดอยู่เฉยมันก็จะอย่างเงี้ย พี่ต้องไปก่อนแล้วล่ะพี่ดีโฮเราต้องไปก่อนแล้วค่ะ พี่เดียช่างมัน พี่ดี
Let's see what's in here.
ใช่พี่แต่พี่เดียเขาไป
Scream once for yes, twice for no.
เอ้า ก็ผ้าพันแผลจะบวกชีวิตเถอะพี่ โอ้ยพี่พิษ
มาแล้วมาแล้ว แล้วพี่มาอยู่อะไรในรูเนี่ย
Stat.
พี่ทำยังไงอ่ะพี่ดีพี่ ตัวใหญ่มันมาแล้วพวกหนูก็ไปก่อนค่ะ
อ๋อขอบคุณ มาแล้วข้ามาแล้ว
ก็หนูช่วยแล้วตอนแรกอ่ะแล้วทีนี้ตัวแขนเดียวมาก็หนีเลยค่ะพี่คนละทิศเลยค่ะ <laughs> ก็บอกแล้วให้เล่นเป็นทีมเกมเนี้ย
ก็เป็นทีมไง
โอ้ยพี่ช่วยด้วย
โอ้โห
พี่เดียอยู่ไหน
อยากได้ปืนใหม่จัง
พี่ตัวใหญ่ไอตัวพ่นสารพิษไอตัวใหญ่ด้วยนั่นน่ะ
กระสุนจะหมดแล้วด้วยโอ้โห
กระสุนหนูมี150นัดเลยค่ะปืนลูกซอง พี่หนูเดินแล้วค่ะตามท่อ
ไอตัวใหญ่อยู่นั่นตายแล้วตายตายตายแล้วตายแล้ว
พี่เข้ามาเร็ว
ตายแล้วตายแล้ว
พี่เข้ามาเร็ว เฮ้ยพี่แพนด้าล้มพี่ดีโฮไปช่วยเร็ว
เรียบร้อยกิ้งแล้ว ไอ้น็อตข้างหลัง
ไม่พี่เดียยิงให้หนูหน่อย หนูมาช่วยแพนด้าอยู่เฮ้ยต้องให้พี่เดียช่วยดิเพราะพี่เป็นช่วยเร็วอ่ะตัวพี่เดียช่วยเร็วนะ
น็อตถอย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 ดิถอย
ไม่เพิ่มแล้วหนูช่วยแล้วพี่ หนูยิงดีนะพี่หนูยิงนกแล้วค่ะหมั่นไส้ พี่ไปเร็วจะผ่านแล้ว ช่วยด้วย
Angelo's down.
พี่ดีโฮไปเลยฮะพี่ดี เฮ้ยพี่เดียมาช่วยพี่ดีหน่อย
I've got you.
เฮ้ยพี่ดีโฮ หนูช่วยแล้วค่ะพี่ พี่เร็วๆรีบเคลียร์เร็วใครไปยิงนกอย่าให้กูรู้นะ เฮ้ยพี่เดียก็ล้มพี่ดีพี่มีเลือดไหมฮะไปช่วยหน่อยเร็ว พี่เดียเป็นไรฮะ พี่ไปช่วยพี่ โอ้ยพี่ตัวพ่นสารดีนะ โอ๊ยทุกคนเขาลบกันหมดแล้วไปแล้วค่ะ <laughs> พี่หนูผ่านแล้วค่ะทุกคน เราผ่านแล้วนะคะ พี่หนูชนะแล้วอะ ทุกคนคะเอดาวองเป็นผู้รอดชีวิตหนึ่งคนนะ <laughs> พี่เดียพร้อมไหมคะ พี่เดียเขาไม่คุยด้วยแล้วอ่ะพี่เดียโฮทำไงดี โอเคทุกคนสำหรับนี้เราเล่นให้ดูกันแค่ด่านแรกนะคะ